สำหรับข้อสอบ structure นะคะอันดับแรกเนี่ยสิ่งที่เราควรจะสังเกตเลยก็คือหน้าหลังช่องว่างรวมถึง keyword ที่อยู่ในโจทย์นั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้เนี่ย เอ๊ะเขาถามเรื่องอะไรทุกคนคะดูสิ มี which ใช่ไหม มี subject บวก verb มี verb ถ้าเกิดว่าทุกคนคะเราเจอ which โผล่มาแบบนี้แสดงว่าข้อนี้มีโอกาสที่เขาจะถามเรื่องส่วนขยายคำนามนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องไปสังเกตหน้าหลังช่องว่าง ซึ่งข้างหน้าข้างหลังช่องว่างนะคะ หลายๆคนเนี่ยเห็นเครื่องหมายคอมมาแล้วก็ไม่สนใจ teacher กำลังจะบอกเลยนะคะว่าเครื่องหมายคอมมาเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถเป็นอีกหนึ่ง keyword ที่ทำให้เราเลือกคำตอบได้โดยที่เราไม่ต้องแปลค่ะสำหรับข้อนี้นะคะให้เรามาเช็คก่อนว่าข้างหน้าคอมมาที่เขาให้มาเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นอะไร เราเจอ speciation ข้อนี้นะคะลงท้ายด้วย tion ถ้าเกิดว่าใครเรียนกับ teacher รู้แน่นอน ลงท้ายด้วย tion แบบนี้นะคะ teacher มีให้ท่องเนาะจะทำหน้าที่เป็นคำนาม ถูกไหมทีเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอคำนามแล้วข้างหลังคำนามมีคอมมาสองกระจึกแบบนี้ ขอย้ำเหมือนกันนะคะว่าถ้านักเรียนคนไหนที่เรียนกับ teacher รับรองวิเคราะห์ข้อนี้ได้ถูกต้องแน่ๆ ก็คือเขาจะทำหน้าที่เป็นส่วนขยายคำนามตัวนี้นั่นเองนะคะ เนี่ย โอเคนะคะ ทีนี้เนี่ยวิธีการเลือกคำตอบที่อยู่ใน blank หรือว่าในช่องว่างนี้ต้องเลือกยังไง ทุกคนคะเราต้องเลือกตามลำดับที่ teacher เขียนให้ ถ้าเกิดว่าเราเจอคำนามที่อยู่ข้างหน้า แล้วมีคอมมาสองกระจึกนะคะ เราจะต้องเลือกคำตอบตามนี้เลยค่ะ number one นะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ย จะต้องเลือกคำตอบที่เป็นคำนามเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่านามไม่มีทุกคน เราจะต้องไปเลือกคำตอบที่เป็น subject บวก verb หรือว่าประโยคนั่นเองนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่มี subject บวก verb อีก เราก็จะไปเลือกส่วนขยายที่เป็น ดับเบิลยู เอช question ที่เป็นพวก which where who whom นั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องเลือกตามสูตร การใช้ด้วยว่าคำนามแบบนี้ต้องใช้ ดับเบิลยู เอช question ตัวไหน ถูกไหม ทีนี้ถามว่า teacher ถ้าเกิดว่ามาพร้อมกัน สาม ตัวล่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ ก็ยังยืนยันว่าจะต้องเลือกน้องนามเป็น number one อยู่ดี และต่อมาคือ subject verb แล้วก็ต่อมาคือ ดับเบิลยู เอช question ดังนั้นเนี่ยทุกคนคะเราก็มาดูเลยว่า เอ๊ะ เขามีคำนามให้เราไหมนะคะ หรือว่ามี subject verb หรือว่ามี ดับเบิลยู เอช question ข้อที่สามารถตัดได้เลยแบบว่าไม่มีในสูตรเลยนะคะ ก็คือข้อ A เพราะว่า form เนี่ยเป็น verb ในสูตรนี้นะคะไม่มีขึ้นต้นด้วย verb เพราะฉะนั้นในสูตรไม่มีเราเป็นคนซื่อค่ะเราไม่เอา ทีนี้ค่ะข้อ B boy นะคะเขาทำหน้าที่เป็น subject บวก verb อ่ะ ตรงตามสูตรเก็บไว้ก่อนนะ ต่อมาข้อ C cat นะคะ เจอคำว่า which อ๋อ ซึ่งเป็นลำดับที่ สาม นั่นเองนะคะ แต่ว่าหลังคำว่า which เนี่ย จะต้องเป็น verb นะคะ ที่ไม่ใช่ verb ing และ verb สาม เพราะว่าอะไรทุกคน ถ้าเกิดว่าส่วนขยายเป็น verb ing และ verb สาม อยู่เดี่ยวๆ เขาจะไม่เอา W H question หรือใครมาไว้ข้างหน้าเลยนะคะ ดังนั้นข้อ C cat เนี่ยตัดทิ้ง ต่อมาข้อ D dog นะคะ ตัวนี้นะคะทำหน้าที่เป็นคำนาม อ่ะ ดังนั้นเนี่ยเข้าสูตรทั้งหมดอยู่ สอง ข้อ คือข้อ B boy กับข้อ D dog นั่นเอง ทีนี้ค่ะเราก็เลือก number one ได้เลยคือใครคะ อ่า เราก็เลือกน้อง D dog ก่อนเลย เพราะว่าเขาให้เป็นลำดับที่ หนึ่ง ก็คือถ้าเกิดว่าเจอคอมมาสองกระจึกนะคะ แล้วข้างหน้าเป็นคำนาม จะต้องเลือกคำตอบที่เป็นนามก่อนนั่นเองค่ะ